สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำ Web Page Maker นะครับ เข้าไปที่โปรแกรมนะครับ แล้วกด2ที แล้วก็ไปอันแรกเลยนะครับ ผมสมมุติว่าผมจะเอาเป็นขนมหวานแล้วกันครับ ขนมหวาน นี่นะครับ ขนมหวาน แล้วก็ไปอันที่3ครับ เปลี่ยนอันนี้ให้เป็นอันแรกครับ แล้วก็พิมพ์ไป Windows โอเคครับ แล้วกด โอเคครับ แล้วเพราะนั้นเราจะเอาภาพพื้นหลังนะครับ แล้วก็กดอันนี้ครับ แล้วก็อันนี้ครับ นี่ครับ ภาพพื้นหลังมีหลายรูปแบบครับ มีหลายอันครับ ส่วนผมไปใช้อันนี้ครับ ครับ และผมจะเอาเป็นหัวข้อเขียนนะครับ ผมก็จะเข้าไปอันเดิมครับ อันเดิมเลย ก็อันนี้ไง นี่ครับ มีหลายอันให้เลือกครับ ผมจะเลือกเป็น อันนี้แล้วกันครับ โอเค สามารถขยับขยายได้ครับ แล้วเราจะเขียนตัวหนังสือในนี้ เราก็กดเข้านี่ครับ เราก็ลากมา แล้วก็เขียนไป คลิก2ทีนะครับ เขียน ขนมหวาน สามารถปรับตัวอักษรได้นะครับ นี่ครับ นี่สีปรับได้หมดครับ โอเค แล้วปรับให้อยู่ตรงกึ่งกลางครับ เราก็เลื่อนไป แล้วเราจะทำเป็นหัวข้อย่อยนะครับ นี่ครับ มีหลาย รูปแบบเหมือนกันครับ ผมจะใช้สี นี้กัน อันนี้ผมสมมุติเอานะครับ หน้าแรกผมจะ ใช้เขียนว่าหน้าแรก หน้าที่สองผมจะเขียนเป็นทองหยิบแล้วกันครับ หน้าที่สามผมเอา ทองหยอด หน้าที่สี่ผมเอาเป็น ฝอยทอง นี่ผมสมมุติเอานะครับ สามารถเพิ่มหน้าได้ครับ เพิ่มหัวข้อได้ครับ แต่เราไม่เอาครับ เอาแค่นี้ครับ4หัวข้อ เราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นแนวนอนแนวตั้งได้ครับ สามารถขยายพื้นที่ได้ ผมจะใช้เป็นแนวตั้งครับ ผมจะปรับสัก50แล้วกันครับ โอเคก็จะเป็นแนวนี้ครับ ก็จะเลื่อนมาตรงนี้ อันนี้ครับ นี่ครับ คือหน้าแรก นี่ครับ เราจะเพิ่มรูปไปในหน้าแรกนะครับ กดนี่ครับ เพิ่มรูป รูป นี่นะครับ นี่คือรูป ขนมหวานนะครับ รวมครับ เราทำหน้าที่2ใช่ไหมครับแล้วก็เพิ่มไฟ52ครับนี่ครับ52แล้วก็ ลบรูปนี้ แล้วก็เอาทองหยิบรูปทองหยิบใส่นะครับปึ๊บนี่ครับ ทองหยิบ เราทำหน้าที่3ใช่ไหมครับแล้วก็จะเพิ่มไฟเพิ่มหน้าใหม่ครับปึ๊บ แล้วคลิกอันนี้ครับปึ๊บแล้วก็ลบรูปนี้ครับ แล้วรูปทองหยอดมาใส่ครับ ครับทำแบบนี้ทุกหน้านะครับแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ครับ หน้าที่4เราก็เพิ่มไฟ ปึ๊บแล้วคลิกอันนี้แล้วก็ลบรูปนี้ครับ แล้วรูปฝอยทองมาใส่ครับ โอเคครับ คราวนี้เราจะทำให้มันรวมกันนะครับโดยให้มันแบบว่า กดหน้านี้ปุ๊บมันก็รวมแท็กครับรวมหน้าครับแล้วก็คลิกอันนี้ครับคลิกที่หน้าหนึ่งก่อนนะครับ คลิกอันนี้แล้วก็มากดที่นี่ครับ2ที เราก็จะ กดนี้ครับแล้วก็นี่ครับ ทำเหมือนกันทุกอันนะครับ เหมือนกันทุกหน้าเลยครับ โอเคครับ นี่ครับพอหน้าที่2แล้วก็คลิกอันนี้ครับเหมือนเดิมครับ คลิกอันนี้ครับเบิ้ล2ทีครับทำเหมือนกันครับ ครับ พอหน้าที่3แล้วก็คลิกอันนี้ครับ ทำเหมือนกันทุกหน้าเลยนะครับ หน้าที่4ครับเหมือนกันครับ โอเคนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับเราจะมาดูว่าใช้งานได้ไหมครับ เราก็กดที่ F5 ครับ ครับนี่เป็นแบบนี้นะครับนี่คือหน้าแรกของเรา นี่หน้าที่2หน้าที่3หน้าที่4ครับ